นี่นี่นี่เฮ้ยจังสี่บ่ครับเอาไข่มดแดงมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งเพิ่นเอาไข่มดแดงเด้อครับมื้อนี้
ห้ามเอาดิ
ห่านเอาเด้อครับนี่ <laughs> บ่ได้ต่อยบ่ได้แง่ อันนี้แบบใหม่ครับวิธีใหม่ อันนี้เป็นสูตรใหม่ นี่ครับห่านเอาเลย
ขนาดเนี้ยกินหลายเติมนี่ เต็มนี่หลายเติมไปใหญ่
มันก็ได้ขึ้นสูงปานนั้น
โอ้ไปตัดงานหน่อยวะก็คือ
โอ้ มันไม่ทางขึ้น
เพิ่นตัดทางซื่อๆดอกครับ นี่ครับห้างหนึ่งแม่ฟังหัน
ไป
ห้างบักใหญ่ นี่ครับได้ออกมาแล้ว แต่มัน มันขายนี่มันสิอยู่ประมาณ เท่าไหร่สองร้อยบ่
สองร้อยน้อยครับ
อืมประมาณนี้นะครับ สองซ้อน โต๊ะนะครับสามซ้อนโต๊ะนี่ห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็สิ
นะ ตั้งนี่ละ
โอ้พี่พี่เหมือนเออเออนี่ละนี่ละงานนี่ละ
ไอ้โคตรขึ้นว่า
งานไหน งานงานทิ้งมันนี่ละ
เพิ่นจะเอาลงทางไหนล่ะบัด
เออ สองพัน
เออนี่ละนี่ละ เออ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 นี่ละดิ
นี่บ่
นี่เออเออนี่ละนี่ละ
มาฟันมาฟันตามๆดิมันจะก้อน พังเนี้ย
เดี๋ยวมันค่ายศของไปยังหนีแม่มันน่ะ
มึงมาฟันงานทั้งต้นทั้งปีว่าฟันมันจะเกี่ยวลงไง ฟันลงล้วนนี่งานต้นทั้งนี้ฟันลงเลย จะหมด บ่บ่
แม่นแม่แม่
ห้าร้อยนั่น
เห็นแล้วไปเห็นเห็นแล้วไปนั่น
ขึ้นห้านเอาเลยเด้อครับ
นึงไป นึงก็ไปอยู่ แล้วเต็มเมื่อรถแปะคำเลยที่จูเนียไปครับมัน
มาไหนก่อนนี่บ่นี่บ่
แม่แม่แม่นั่นละนั่นละนั่นละ
บ่บ่บ่ได้เบิก
เดี๋ยวลงทางไหนบัด
เออฟันงาซุ่มนี่ออกฟันฟันเว้ย
ถึงงานแล้วถึงงานแล้วแสดงว่าไป
โอ้ยบ่ต้อง
มีหมดเนาะ
ถึงงานแล้ว
เออ
ห้างหนึ่งห้างไง
อยู่ใส่
ไปล่ะ
จะเข้าไป
เอานั่นดิ
นี่เด้ลงไปแล้วนี่คุณก็แง่
โอ้ยใครใครถูเต็มเลยมาเยอะเต็มเต็ม
เอาไปเนี่ย
เฮ็ดจังไดบัด
นี่ไหนเนาะนี่เนาะ เฮ็ดได้บ้าง
เอาขามาใส่กันเลย
ขาด
พาได้พาไปกินอยู่ไป
เออ
มาสั่น เอาไปบ้านไหน
เดี๋ยว
อืมเอายากอยู่เดิครับท่านผู้ชมครับ
บ่ใครบ่บู
มันกัดตัว
ไหนล่ะ ขาดคนเออโอ้ยฝุ่นหมด
เฮ้ย มันบ่ใครที่บู
ฮะ
คนละงาคนละงา ฝุ่นข้างนี้ข้างนี้ว่าฝุ่นมาอยู่
มันบ่ใคร
นี่เราหมดฝุ่นนี่ ไม่ได้หรอก
โอ้ห้างนี่บ่ไกลว่าซั่นเพิ่นว่าท่านผู้ชม เพิ่นว่า มีแต่แม่ว่าซั่นไตยัวๆอยู่ครับ
เห็นไหมเห็นนั่งไปบ่เนี่ย แย่งจังฟัง
เด้นี่บ่
เห็นนั่งไปบ่เนี่ย
โอ้ยมันลงมาแล้ว
นี่บ่
ไป
อันนี้บ่
อยู่ไสล่ะ
เออนี่ละนี่ละห้างนี่ละนี่ ฝุ่นห้างมันเห็นบ่นี่เต็มเนี่ยมัน
มันลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับอีไข่บ่หั่งนี่
ฝุ่นไปห้างนี้ไงฝุ่นอยู่ฝุ่น ที่ไปประคำมึงบ่น
ว่าอันว่าใคร ใครใครบ่ต้อง ต้องใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นละ
มันก็กัด คนนำเนาะ
เด้อเด้อ นี่คุณเพิ่นมาให้ปากตรงไหน แต่ว่า
ใครบ่บ่
รักเหนียว
เอาฟันฟันเอาลงมาลง
แม่นงานนี่บ่
แม่นแม่นถือได้แล้วถือได้แล้ว
แม่นแม่น เดี๋ยวลงมาละละ ลงมาลงมาที่มีดลงทั้งฝุ่นเด้อลูกหัวเขา
ไปไปยังเทละใครมันเอาเทละ
ได้ล่ะ โอ้หั่งหั่ง
โอ้ใครอยู่ใครอยู่
เอาแต่แม่ขาด
โอ้หั่งบักใหญ่ครับ
ขาดอยู่ใส่ละมักตรงใส่แหม
โอ้ยบ่ใคร
เนี่ย
ฮะ
บ่ทันไข่อยู่ครับ
มิตรตัวมิตรหนอนมิตรอันตัวเป็นขึ้นนอนนอนนี่
โอ้ย ลอยค่อยขึ้น
อืม
เอาอยู่ไปทั้ง
อยู่ไปมาแม่ทางไงมันขึ้นไปต้นมัน
โอ้บ่ไข่ครับ
อืม มันก็เป็นหนอน
อืม เป็นบาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมมาเบิ่งใกล้ๆบ้าน
พูดเอาใส่ต้นคำ
นี่ตั้งแต่แม่ไว้ต้อย
เดี๋ยวพี่เมีย
โอ้ยเป็นไข่น้อยๆอยู่ครับ อืมไข่น้อยๆ
บ่บ่เอามันไปหันหลังบ่ใครท่านมือกินมาเบิ่งหลาย
อืม โอ้ยฟ้าวแล้วครับหั่งนี่ ตะไคร่ผัก
อร่อยกว่าฟันนี่คือ
อืม
บ่ใครอีดิ
บ่ไข่แต่ว่าหั่งใหญ่ครับ
แกนมิลิน
อ่อนซ่อนแต่ทางบางหันโอ้ยไทยท่านผู้ชมเบิ่งบ่ทัน เปีย นี่ทีครับ หั่งเดียวเด้ครับเนี่ยว่าหั่งใหญ่คือกันครับหั่งบางหันล่ะครับตัวนี้ นี่ก็ได้เอา แต่อ่อนซ่อน
ปั๊มลงอีกปั๊มลงไหม
อันนี้ก็หั่งใหญ่คือกันแต่ว่าบ่ทันไข่ นะครับ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
บ่